สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังกันไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับอยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอานะครับอูดิเนเซ่เปิดบ้านรับเยือนของนาโปลีคู่ที่เตะเวลา 1:45 ราคาตอนนี้นะครับทีมเยือนนาโปลีต่อครึ่งควบนะความน่าจะเป็นวันนี้นะครับเจ้าบ้านอูดิเนเซ่เนี่ยพวกเขาเล่นในบ้านได้ดีนะครับไม่แพ้ใครมา6นัดติดเข้าไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้พวกเขาต้องเจอกับนาโปลีครับทีมจ่าฝูงที่กำลังจะคว้าแชมป์อยู่ล้อมรอนะครับแถมฟอร์มนอกบ้านเนี่ยก็โหดจัดๆเลยนะครับชนะติดกันมา8เกมแล้วนะเรทเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งควบลูก-5นะแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อครับแม้ช่วงหลังนาโปลีเนี่ยจะฟอร์มแผ่วลงไปนะครับแต่แชมป์เซเรียอาเนี่ยอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วถ้าพวกเขาจะคว้ามันได้นะครับเกมนี้ต้องมีแต้มและเชื่อว่านาโปลีจะทำได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเกมนี้มองว่าอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเฮรับซับมากกว่าครับไปลุ้นเม็ด2กับนาโปลีกันดีกว่าคู่แรกคู่ที่2นะครับข้ามที่เกาะอังกฤษศึกพรีเมียร์ลีกนะครับไบรตันเปิดบ้านรับเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่เตะเวลา 2:00 ราคาตอนนี้เจ้าบ้านไบรตันนะครับต่อครึ่ง-5นะความน่าจะเป็นนะครับแม้ว่าเจ้าถิ่นไบรตันเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะวูฟมา 6-0 ก็จริงนะครับแต่อย่าลืมว่าคู่แข่งในวันนี้นะคือแมนยูนะครับไม่ได้มาเล่นๆเพราะ5นัดหลังสุดในลีกนะครับพวกเขาเก็บชนะไปถึง4หนอีกนัดหนึ่งคือเสมอนะครับไม่แพ้ใครเลยนะยิงรวมๆ8ประตูครับแถมช่วงหลังครับนิยมเล่นตีหัวเข้าบ้านหรือเล่นเน้นผลไว้ด้วยนะครับฉะนั้นไม่ง่ายครับที่เจ้าบ้านจะไล่ต้อนและปราบพวกเขาลงได้ค่อนข้างมั่นใจสถานการณ์ที่กดดันและช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยลูกทีมของเอริกเทนฮากจะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังครับอย่างน้อยๆต้องมีแต้มกลับออกไปฉะนั้นคู่ดีนะครับแนะนำให้อยู่รองครับคู่ที่2รองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไปปิดท้ายกันด้วยลาลิก้าสเปนนะครับแอตเลติกบิลเบาเปิดรับเยือนของเรอัลเบติสนะครับในเวลา 3:00 ราคาตอนนี้เจ้าบ้านบิลเบานะครับต่อครึ่งควบนะความน่าจะเป็นวันนี้นะครับทั้ง2ทีมเนี่ยมีเป้าหมายที่จะคว้ายูโรปาลีกแต่เบติสมีโอกาสมากกว่านะครับเพราะตามอยู่4คะแนนอย่างไรก็ตามช่วงหลังเนี่ย6เกมหลังนะครับหลุดแพ้ไปถึง4นัดนะโดนยิงไปร่วม10ลูกครับแถมสถิตินอกบ้านย่ำแย่นะครับ5ทีมหลังสุดแพ้ไปถึง4ขณะที่บิลเบาห่างอันดับ6ถึง6คะแนนคงจะลุ้นยากหน่อยครับแถมผลงานแผ่วเก็บได้แค่คะแนนเดียวจาก2เกมหลังนะครับซ้ำฟอร์มในบ้านลุ้นไม่ขึ้น5แมตช์หลังสุดนะครับแพ้ไปถึง3ดังนั้นมองจากผลงานสูสีครับถ้าว่าบิลเบาทางบอลคมครับปุ่มหลังเก่าๆเนี่ยเปิดหลังชนะเบลติส5แมตช์ติดครับยืนยันได้เพราะฉะนั้นที่ราคาครึ่งควบ เป็นทางบอลเจ้าบ้านน่าจะเบียดเข้าวินได้ครับไปลุ้นเม็ด2กับบิลเบาดีกว่าจบไปแล้วนะครับ3คู่แล้วเรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับไปที่นาโปลีคู่ที่2ลองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่สุดท้ายไปที่บิลเบาครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ